พลตรีปรีชาเบญจขันธ์ ผู้บัญชาการศูนย์การทหารม้าสระบุรี ณ อาคารประมลพราสิน ได้จัดพิธีกล่าวสดุดีและไว้อาลัยพลเอกเปรมติณสูลานนท์ ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษ ที่ถึงแก่อสัญกรรมเมื่อวันที่ 26 พฤษภาคมที่ผ่านมา ณ โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าที่ผ่านมา ถือเป็นการสูญเสียบุคคลสำคัญของเหล่าทหารม้า เป็นความเศร้าเสียใจของคณะราชการทหาร ศูนย์การทหารม้า พลเอกเปรมติณสูลานนท์เกิดเมื่อวันที่ 26 สิงหาคม 2463 ณ จังหวัดสงขลา จบการศึกษาที่โรงเรียนเทคนิคทหารบกรุ่นที่ 5 เลือกรับราชการสังกัดเหล่าทหาร จบหลักสูตรนายทหาร รับราชการโรงเรียนทหารม้า ระดับผู้บัญชาการ จนได้รับทุนไปศึกษาต่อ ที่กองทัพบกสหรัฐอเมริกา ฟอร์ตน็อกซ์ เคยดำรงตำแหน่งผู้บังคับการกองพันทหารม้าที่ 5 กรมทหารม้าที่ 2 และมาเป็นอาจารย์หัวหน้าแผนกโรงเรียนทหารม้า ศูนย์การทหารม้า เป็นรองผู้บังคับการจังหวัดทหารบก จังหวัดสระบุรี จนได้รับพระราชทานยศพลตรี แล้วดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการศูนย์การทหารม้า และผู้บังคับการจังหวัดทหารบกสระบุรี ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นแม่ทัพภาคที่ 2 และผู้บัญชาการทหารบก ได้เป็นนายกรัฐมนตรี 3 สมัย ในการปฏิบัติสนองพระเดชพระคุณ ด้วยความวิริยะอุตสาหะ และจงรักภักดี ในฐานะข้าราชการทหาร เป็นนายกรัฐมนตรี และเป็นองคมนตรี และรัฐบุรุษ ประธานองคมนตรี จนถึงรัชกาลปัจจุบัน ดำรง ชื่นจินดา รายงาน